สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการหาเงินจากการเล่นเกมนะครับโดยที่เราจะทำการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับใครที่สนใจหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับเอาไว้ไปเติมเกมหรือเอาไว้ไปซื้อของนะครับก็สามารถที่จะดูวิธีการหาเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับก็ในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปนี้ไม่มีการลงทุนนะครับแล้วก็ไม่บังคับการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาหาเงินฟรีนะครับ หาเงินจากการเล่นเกมนะครับ หาเงินออนไลน์ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ จากแอปหาเงินนะครับ ถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ แอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกม ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับในส่วนของเกมนี้เนาะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะ enjoy หรือสนุกนะครับในส่วนของเกมนี้นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันในคลิปนี้เป็นแอปใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Gem Master นะครับจากค่ายของ Morning Light Inc นะครับผมนะ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าแสน ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็แอปนี้ใครที่จะดาวน์โหลดนะต้องเป็น Android ก็คือโทรศัพท์ต้องเป็น Android นะครับ iOS นะครับรู้สึกว่ายังไม่มีในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ในส่วนของ Android นั้นต้องเป็น Android เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเปิดตัววันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Gem Master นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดแอปนี้กันเลยนะครับ นี่ทุกคนนะ ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วทุกคนนะ เกมก็คือเป็นการเรียงลำดับตรงนี้คนนะ อ่า เป็นการเรียน อ่า เรียนรูปภาพนะครับ ผมที่มีรูปภาพเหมือนกัน สาม อันนะครับ พอมันครบสามอันปั๊บมันก็จะสลายแบบนี้ทุกคนนะ ก็บอกเลยนะครับ ตอนที่ผมบอกตอนต้นคลิปแหละนะครับว่าเป็นเกมที่ง่ายนะครับ แล้วก็คิดว่าหลายคนน่าจะชอบในส่วนของเกมนี้ทุกคนนะเล่นแบบนี้เองนะครับ นี่นะ พอเราเล่นจนหมดไปปั๊บนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของเหรียญมานะครับ อ่า ผมเรียกเป็นเพชรดีกว่าเนาะ อันนี้คือได้เป็นเพชรมานะครับ เราก็สะสมเพชรตรงนี้ตรงนี้นะที่เมนูตรงกลางนะครับ แล้วก็นะครับพอเราสะสมได้ระยะหนึ่งนะครับ เราสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ให้เรากดคำว่าเคลมนะก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอเราจะได้คูณสิบนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญมาเมื่อกี้ทุกคนนะ อันนี้ก็นับเราสามารถที่จะเล่นเกมในด่านต่อไปได้เลยนะครับผมนะ ซึ่งด่านต่อไปตอนนี้คือเป็นเลเวลที่ สิบแปด นะครับ ถ้าเราเล่นจนถึงตรงนี้นะ เราจะได้เป็นเงินสีเขียวตรงนี้ด้วยนะครับ เงินสีเขียวก็สามารถถอนได้ก็ต่อเมื่อเราสะสมเงินสีเขียวจนครบ สองพัน บาทตรงนี้ทุกคนนะ ซึ่งผมก็ไม่เคยถอนเงินมาก่อนในส่วนเงินสีเขียว แต่ว่าในส่วนของเพชรนั้น ผมเคยถอนมาแล้วนะครับ นี่ทุกคนนะ ถอนมา สาม ยอดแล้วด้วยกันเนาะ เป็นของเดือนเมษายนนะครับ ทั้ง สาม ยอดนะ ก็ในส่วนวันนี้เราก็จะทำการถอนเงินเหมือนกัน ตอนนี้มีอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยถอนเงินนะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานต่อนะในส่วนของแอปนี้นะครับ ด้วยการเล่นเกมกันต่อไปเลยนะครับนี่นะ อ่ะอันนี้ทุกคนนะจะสังเกตว่านี่ทุกคนมันจะเต็มแล้วใช่ไหมถ้ามันเต็มแบบนี้ทุกคนนะก็พยายามหานะครับผมนะที่มันเหมือนกันต่อนะแต่ถ้าไม่มีนะครับเราก็มีฟังก์ชันนับที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือพวกเราได้ในส่วนของการ เล่นเกมตรงนี้ทุกคนนะอันนี้ปั๊บปั๊บ อ่ะแล้วก็อันนี้โผล่มาอ่ะยังดีอยู่นะเกือบเมื่อกี้นะเกือบหลับแต่กลับมาได้ทุกคน นี่ทุกคนนะรู้สึกว่าด่านนี้น่าจะผ่านไปด้วยดีนะ นี่ทุกคนนะในส่วนของครั้งนี้ได้มาอยู่ที่เป็นเป็นในส่วนของ Level Reward นะเพราะว่าเราได้ทำการเล่นไปแล้วก็จนถึงเมื่อกี้เป็นเงินสีเขียวนะได้มาอยู่ที่สองบาทนะครับกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เพชรได้มาอยู่ที่สิบเอ็ดเพชรแล้วก็ให้เรากดคูณสิบไปจะได้ไปประมาณหนึ่งร้อยสิบเพชรด้วยกันนะครับให้เรากดเคลมแล้วก็ดูวิดีโอเหมือนกันเลยนะครับ ต่อมาทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตด้วยการเล่นไปแล้วก็ทำให้พลาดไปทุกคนนั้นด้วยการช่วยเหลือในคนในส่วนของฟังก์ชันข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นแบบว่าเอ่อเล่นไป เรื่อยๆด้านโดยที่ว่าจะไม่ค่อยคิดอะไรนานๆไปทุกคนนะ เอ้าทำไมมันง่ายเกิน <laughs> กะว่าจะเล่นไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกคนนะ แต่ว่ามันดันชนะไปทุกคนโอเคแบบนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลองกดตรงนี้ไปนะครับอ่ะให้ทุกคนดูเลยว่าเมนูตรงกลางนี้นะครับมันคือเมนูอะไรแต่เดียวนะครับเดี๋ยวผมขอเล่นให้จบตานี้แล้วก็เดี๋ยวตาใหม่นะผมจะกดให้ดูเลยนะครับ มาถึงตาใหม่ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะลองกดไปแบบนี้นะครับ ได้ไหมอ่ะน่าจะได้อยู่นี่ทุกคนนะ แบบนี้ทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวผมกดอันนี้แล้วกันนะพอกดอันนี้ปั๊บมันก็จะหายไปแน่นอนเนาะเดี๋ยวเราจะกดตรงนี้ทุกคนให้มันสับเปลี่ยนใหม่นะครับโดยการกดที่เมนูนี้นะครับแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเรากดเมนูนี้นะครับ หลังจากที่กดเข้าไปนี่ทุกคนนะกดปั๊บนะอ่ามันก็จะสลับทุกคนนะจะสลับให้เรานะครับในส่วนของเมนูนี้คือสับเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะหน้ากระดานนี้ใหม่ต่อมาคือเมนูนี้นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกดเข้าไปแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะครับนั้นเดี๋ยวเราจะกดตรงนี้เลยนะกดปั๊บเลยนะครับอ่ามันจะสลับไปทุกคนนะมันจะย้อนกลับไปนะครับเมื่อกี้เนาะส่วนเมนูนี้คืออะไรเดี๋ยวเรากดเข้าไปต่อนะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรามาลองกดมาดูเมนูนี้นะครับกดปั๊บเลยอ่ามันจะยกขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับสรุปว่าเมนูอันนี้คือเป็นเมนูเกี่ยวกับเครื่องมือของการสับเปลี่ยนตรงนี้เมนูนี้คือมันจะย้อนกลับไปหนึ่งอันเนาะแล้วก็เมนูนี้คือจะยกขึ้นบนนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับตามนี้เลยนะก็เราก็ทราบแล้วในส่วนของเมนูต่างๆนะครับที่เราสงสัยแล้วก็เป็นเครื่องมือที่จะช่วยเราในการเล่นเกมกันต่อไปนั่นเองนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวเราเล่นเกมกันต่อเลยนะครับ นี่ทุกคนนะชนะเลิศแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเรานะพาไปดูเกี่ยวกับนะเมนูต่างๆภายในแอปด้วยนะครับ สำหรับเมนูต่างๆนะผมในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับ ผมนะกดเข้าไปในเกมใหม่แบบนี้ทุกคนนะ แล้วก็มันก็จะเริ่มใหม่ตรงนี้นะครับผมนะ ก็จะมีเมนูในส่วนเงินสีเขียวนะ เมนูในส่วนเงินสีเขียวนั้นก็ เลยเราเออก็นับเราต้องทำการสะสมเงินนะครับให้ได้ สองพัน บาทนะแล้วก็กด ทำการถอนเงินนะ More money cash ก็คือเราจะหา cash ยังไงจะหากันยังไงก็คือ complete level ก็คือเป็นการนี่ทุกคนก็คือสำเร็จ level นะครับ เราถึงจะได้เป็นเงินสีเขียวนะครับ ส่วนเพชรนะครับเราจะหาเพชรนะครับจากการที่เราเล่นเกมนะครับ แล้วก็ประจุไฟฟ้าอันนี้ก็คือเอาไว้ในการที่เราเล่นเกม เราเล่นเกมต่างๆมันก็จะลบไปหนึ่งคันนะเอ็ดหนึ่งอันเองนะครับผมนะ Invite ก็คือเป็นการแนะนำแอปพลิเคชันนะเผื่อว่าใครที่ต้องการแนะนำแอปพลิเคชันให้คนอื่นเล่นก็สามารถที่จะมากดที่เมนูนี้ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าจะได้ สองพัน บาทเนาะเป็น สองพัน เพชรตรงนี้ทุกคนนะถ้า สองพัน บาท โอ้โหรวยแน่นอนทุกคนนะ ส่วนฟรีตรงนี้คือเป็นเกมฟรีนะครับเราก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆ ถ้าเราสนใจที่จะหา เพชรจากช่องทางนี้ก็หาได้ แต่ว่าเราต้องทำการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ต้องเป็น user ใหม่ของแอปพลิเคชันนั้นๆด้วยเช่น อย่างเช่นแอป Lock Smash Junior นะครับ อันนี้คือเราต้องเป็น user ใหม่ ก็คือยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้มาก่อนในเครื่องของเรา เราถึงจะทำภารกิจนี้ได้นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็อ่าไม่มีแล้วทุกคนนี่คือเมนูการเริ่มเล่นเกมนะครับ แล้วก็การตั้งค่านะก็จะมีการตั้งค่าเสียงแล้วก็เพลงนะครับ แล้วก็เมนูการ logout หรือการออกจากระบบนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ก็มาดูได้ตรงนี้นะครับ การถอนเงินกดตรงนี้เลยนะ กดที่ cash out นะขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทในการถอนเงินนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ withdraw ไปเลยนะครับ เขาว่าให้รอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในการถอนเงินของแอปพลิเคชันของเขานะครับบางทีก็ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเงินก็เข้ามาปกติทุกคนนะครับผมนะโอเคนะอ่าส่วนใครที่จะเล่นเกมต่อไปก็กด start แบบนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมแนะนำแบบเมื่อกี้เลยแล้วก็กดเล่นเกม ไปได้เลยนะครับ แอปนี้นะครับเล่นง่ายทุกคนนะโอ้ทุกคนนะเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับนี่ทุกคนนะ อ่ายี่สิบห้า บาทนี่ทุกคนนะยี่สิบห้า บาทนะครับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสรุปว่านะแอปพลิเคชันนี้นะยังสามารถที่จะหาเงินได้จริงเหมือนเดิมนะยี่สิบห้าบาทจุดหนึ่งแปดสตางค์นะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูที่เราได้ทำการกดถอนมาเมื่อกี้นะครับยี่สิบห้าบาทจุดหนึ่งแปดสตางค์จริงหรือเปล่าแล้วก็เป็นยอดที่เราถอนมาจริงหรือเปล่านะครับนี่ทุกคนนะยี่สิบห้าบาทนะจุดหนึ่งแปดสตางค์จริงๆด้วยนะครับนำเงินเข้ามาภายในประมาณ สิบ วินาทีแต่ไม่ก็ สิบห้า วินาทีได้อยู่ตรงนี้นะครับผมนะแอปพลิเคชันนี้นะถ้าเกิดว่าใครเล่นอยู่หรือยังไม่ได้เล่นนะสามารถที่จะ คอมสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ แล้วผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Gem Master สามารถสอบถามกันได้ คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นนี้ เอฟ เกี่ยวกับเกมนี้ ถอนแล้วก็เงินไม่เข้ายังไงก็สามารถแจ้งให้กับเพื่อนๆของเราได้ด้วยเช่นกันเผื่อว่าเพื่อนๆของเราเจอสาเหตุที่เหมือนกับเราก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือถ้าใครมีเทคนิคการเล่นยังไง เทคนิคการเล่นดีๆนะ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็ เจอกันใหม่แล้วกันนะในส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ